เคยเห็นไหมครับ บ้านที่เคยอบอุ่น กลายเป็นสนามรบหลังพ่อแม่เสียชีวิต ไม่ใช่เพราะลูกๆโลภ แต่เพราะไม่มีใครรู้ว่าพ่อแม่ ตั้งใจให้ใครได้อะไร ไม่มีพินัยกรรม ไม่มีคนจัดการทรัพย์สิน ไม่มีแม้แต่คำสั่งเสียสั้นๆว่า สิ่งนี้ให้ใคร สุดท้ายเงินหลักแสน รถเก่าๆ บ้านหลังเล็กๆ อาจจะกลายเป็นระเบิดเวลาที่พังทั้งความสัมพันธ์และความทรงจำดีๆที่เคยมี หลายคนคิดว่าการวางแผนมรดกเป็นเรื่องของคนรวย แต่ความจริงก็คือว่าใครก็ตามที่รักครอบครัว ก็ควรวางแผนมรดก คุณอาจมีแค่บ้านหนึ่งหลัง เงินในบัญชีไม่กี่แสน รถที่ผ่อนไม่หมด แต่ถ้าวันหนึ่งคุณไม่อยู่ คนข้างหลัง จะไม่มีสิทธิ์เบิกเงิน ไม่มีอำนาจขายบ้าน ไม่มีใครไปเคลียร์หนี้ให้ทันเวลา บางคนต้องขึ้นศาล บางคนต้องจ้างทนาย บางคนต้องทะเลาะกันทั้งที่มันคือของที่คุณตั้งใจจะให้ด้วยความรัก เราจึงถอดรหัสได้ว่า การวางแผนมรดกไม่ใช่เรื่องของความร่ำรวย แต่มันคือการสื่อสารสุดท้ายที่คุณฝากไว้กับคนที่คุณรัก ให้เขาได้มากกว่าทรัพย์สิน นั่นคือความสบายใจ เพราะมรดกที่ไม่ได้วางแผนไว้ อาจจะกลายเป็นต้นเหตุของรอยร้าวที่ไม่มีใครอยากพูดถึง คืนนี้ลองเปิดบัญชีทรัพย์สินของคุณดู แล้วถามตัวเองว่าถ้าวันหนึ่งคุณไม่อยู่ ใครจะรับช่วงต่อได้ง่ายที่สุด เขาจะรู้ไหมว่าคุณตั้งใจให้เขา เขาจะเข้าถึงทรัพย์นั้นได้ไหม เขาจะยิ้มหรือร้องไห้ทุกครั้งที่เห็นของชิ้นนั้น บางทีความรักที่แท้จริง อาจไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คุณให้ตอนมีชีวิต แต่อยู่ในสิ่งที่คุณเตรียมไว้ ตอนที่คุณไม่อยู่แล้ว